วันนี้เราเลย
ผู้ที่รับทรัพย์
<laughs> เลือกหุ้นเด่นเป็น คนนี้ดีกว่า
รับทรัพย์เต็มๆ
GULF ฮะ ได้ไปเท่าไหร่ 30,000 กว่าล้าน
ได้ไป 32,000 ประมาณ 20,000 ไอ้
นะ
32,000 ล้าน
ครับ
ซึ่งตรงนี้ถามว่าเยอะไหม ถ้าเอาเฉพาะปันผลตรงนี้นะ คิดเป็น ต่อหุ้นของ GULF นะ2 บาทกว่าๆนะฮะ
ก็ 5%
5% 2 บาทกว่าๆเลยนะครับรับทรัพย์มาตรงนี้นะครับ2 บาทต่อหุ้นของ GULF นะต่อหุ้นของ
ครับ
GULF เลย นะครับ
ทีนี้คำถามก็คือว่า GULF เขาจะเก็บไว้ลงทุนต่อ
เก็บไว้เปล่าหรือว่าจะไปลงต่อ
หรือเขาจะปันออกมาต่อทุกคน
<laughs> ทีนี้ผมคิดว่าตรงเนี้ยนะถ้าเอาปันผลก่อนแล้วกันนะผมว่าณวันนี้เนี่ยสถานะการเงินของ GULF เนี่ยต้องบอกว่าแข็งแรงอยู่แล้ว นะหลังจากประเมินกับ InTouch ไปรอบนั้นน่ะ DE เขาหล่นลงมาเหลือแค่ 0.45 เท่าซึ่งมันต่ำกว่า1อ่ะ แล้วเขามีความพร้อมที่จะสามารถกู้ได้ในอนาคตเป็น 2-3 แสนล้านนะครับ 2-3 แสนล้านเป็นเงินมหาศาล รองรับกับ การลงทุนของเขาในอนาคตที่เป็นโปรเจกต์ pipeline ที่เขามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้า Data Center อะไรท่าเรือแหลมฉบังท่าเรือมาบตาพุดอะไรพวกเนี้ยรวมๆกันไปแล้วเนี่ยมันเพียงพอสำหรับการลงทุนอยู่แล้ว แล้วเราสังเกตว่า GULF มีการลงทุนเพิ่มเติมในบริษัทอื่นด้วยไปพักเงินอย่างเช่น KBank เงินเป็นหลักหมื่นกว่าล้านไปลงทุนทิ้งไว้เพื่อเอา
อืม
dividend เหมือนกันนะไม่รู้จะเอาเงินไปลงทุนอะไรมากตอนนี้เพราะฉะนั้นเงินที่ได้จาก Advance รอบนี้ 30,000 กว่าล้านผมคิดว่าน่าจะ จ่ายไปที่ผู้ถือหุ้นของ GULF หมด
อืม อืม
ทำไมผมคิดอย่างนั้น
ก็คือ pass through ไปเลย
pass through ครับ
เหมือนตอน InTouch
ใช่
ได้มาคือ InTouch ได้มาจาก Advance เท่าไหร่หักไว้นิดนึงแล้ว pass through
ใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าด้วยฐานะการเงินอะไรที่ไม่ต้องใช้แล้วเนี่ย แล้วก็ GULF เนี่ยต้องบอกว่ากำไรถ้าเป็นกำไรปกติของเขาไม่รวมรายการพิเศษนะกำไรของเขาอยู่ประมาณสัก 26,000 26,000 dividend payout สัก 50% เนี่ยเขาจ่าย
26,000ทั้งปี
ทั้งปี
ทั้งปีก็มาจาก Advance แล้วประมาณ
40% อ่ะ
หมื่นกว่าล้าน
ใช่
ตอนนี้น่าจะเกินหมื่นแล้วน่าจะ 20,000ได้แล้ว
แล้วมาจะมากกว่านะฮะเอาปันผลตรงนี้นะก็คือตรงนี้ปุ๊บนะครับนั่นหมายความว่า
อืม
ถ้า payout 50% dividend ที่เขาจ่ายเนี่ยเฉพาะตัว GULF เองนะยังไม่รวมอะไรต่างๆเนี่ย payout จริงๆเขาให้นโยบายแค่30เลยนะแต่ ผมคาดการณ์เองนะผมให้ 50% payout ไป
อืม
dividend มันแค่ประมาณ89 สตางค์เอง
อ่า
ของปีของ GULF นะปี 2025 ทั้งปีเลยนะเพราะ
ครับ อืม
GULF ไม่เคยจ่ายเป็นบริษัทใหม่ที่ไม่เคยได้จ่ายเลยเป็นจ่ายการจ่ายครั้งแรก มันน้อยมาก dividend yield แค่ประมาณ1 กว่าเปอร์เซ็นต์เองเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็คือจ่ายไม่ถึงบาท
ไม่ถึงบาท
จ่ายไม่ถึงบาทแต่ทีนี้พี่กดบอกว่า
เมื่อกี้ที่เราบอกว่า 32,000 อ่ะมันคือ2 บาทกว่า
ถ้าได้มาเพิ่ม อีก2 บาทกว่าก็คือ on top ไปอย่างนี้เลยเหรอ
on top เลย
1บาทบวก
บวก2บาทกว่า
2 บาทอย่างนี้เป็น3บาท
เป็น3บาท
ถ้า3บาท Dividend Yield ของ GULF ตอนนี้จะขึ้นเป็น
ก็ประมาณ 6.28%
แต่เฉพาะงวดนี้นะ
เฉพาะงวดนี้เฉพาะงวดนี้
ปีหน้าก็จะไม่ได้แบบนี้นะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย GULF มันดูเป็นบริษัทใหญ่ที่ สามารถจะจ่ายปันผลได้ ค่อนข้างดีแล้วแหละแต่ว่า หุ้น GULF ที่ลงมาก่อนหน้านี้ผมคิดว่าส่วนหนึ่งนะถ้าคนเล่น dividend เราเห็นว่าหุ้นเราเล่น dividend กันเยอะไม่ว่าจะเป็นแบงก์จ่าย 6% อะไร
ครับ
up อะไรเงี้ย GULF นี่ 1% มันดูแบบน้อยมาก
ก็ไม่ค่อยขึ้น
มันเหมือนกับว่าไปรีดเอา <laughs> มาจาก ADVANC หรือเปล่ารีดมานะเพื่อที่จะส่งผ่านต่อไปที่
ครับ
GULF เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย GULF New GULF เนี่ยมันการรวมกับ InTouch มาถูกไหมเพราะ InTouch คนที่ถือหุ้น InTouch อยู่เนี่ยเขาจะได้ dividend อยู่แล้ว
ต้องการ dividend ประมาณ 4-5%
เขาซื้อหุ้น InTouch ก่อนหน้านี้ที่เขาซื้อเอา dividend กันที่ซื้อทิ้งเอา dividend กันอยู่แล้ว dividend นี่ 6% อยู่แล้ว 6% 7% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย GULF ไม่ควรจะน้อยนะไม่ควรจะแบบว่าจ่ายแบบแค่ 1% 2% มันดูต่ำไปแล้วก็ต่ำกว่าโรงไฟฟ้าอื่นๆด้วยซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยไม่น่าจะใช่ประเด็น
อืม
นะครับก็เลย รอบนี้ผมว่าน่าจะมีการส่งผ่านตรงนี้
ครับ
ให้ dividend กลับมาที่ 3% ให้เป็น
อืม
dividend กลับมาที่ 6% ซึ่งมันก็โอเคสมน้ำสมเนื้อนะ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่า อันเนี้ยเป็น factor หนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะดันราคาหุ้นได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ส่วนที่2ก็คือ Advance กำไรดีกว่าคาดไง
ใช่ก็จะทำให้
มันดีกว่าคาดสัก
กำไรของ GULF เนี่ย ดีกว่าคาด
กำไรของ GULF ก็ต้องดีกว่าคาดกำไรสุทธิเขาประมาณสัก Q4 นะ 8,000 แล้วเมื่อกี้บอกว่ามี extra ของ Advance ประมาณ 1,700 1,700
เอ็กซ์ตร้ามาพันกว่า 40% ก็ต้องมีเกือบพันอ่ะ
นั่น
700อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรอาจจะเห็น 9,000 นี่คือ dividend ไม่นี่คือกำไรที่ Q4 ที่จะออกมามากกว่าคาด
อ่า ครับ
ซึ่งจะประกาศวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะครับลองติดตามดูแล้วก็อันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็น key drive เหมือนกันสำหรับงบของตัว GULF นะครับงั้นก็เห็นว่า 2 ประเด็นหลักๆนะที่จะหนุนราคาในระยะสั้นนี้ได้นะครับก็มองภาพนี้แล้วก็ปีนี้เองปี Q1 หรือว่าปีนี้เองก็ยังคง strong ต่อเนื่องเพราะว่าอะไรเพราะว่าทั้งธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยก็มีกำลังผลิตใหม่ทยอยเข้ามาเกือบ 1,000 เมกะวัตต์นะครับแล้วก็ Advance ก็แน่นอนกำไรก็ยังโตต่อเนื่องต่อไปนะครับแล้วก็โรงไฟฟ้าที่ Jackson ในอเมริกานี่ก็ต้องบอกว่าปีหน้าหรือว่าปีนี้ก็จะมีการปรับราคาขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางปีนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงไฟฟ้าในสหรัฐก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่หนุนเข้ามาทำให้กำไรของ GULF เนี่ยน่าจะเติบโตต่อเนื่องไปได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นโอกาส
ครับ
ต้องบอกว่าโอกาสสูงที่ GULF จะขึ้นมาได้แล้วก็ในราคาเป้าหมายของเราเนี่ย
อืม
59.50 บาทเนี่ยนะครับผมทำ sum of the part ให้ราคา Advance แค่300เอง
อืมแต่ตอนนี้ตลาดให้เป้า Advance เฉลี่ยประมาณ350
นี่ผมยังไม่ได้รวมนะครับถ้ารวมมันจะขึ้นมากกว่านี้อีกแต่ว่า
ครับ เอาเท่านี้ก่อน
อันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนอันนี้ก็ถือว่าสูงอยู่แล้วนะ
เอาเท่านี้ก่อน ครับผม
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราคิดว่า
ครับ
เรามีแรงหนุนตรงนี้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ
ก็
ก็
Advance ขึ้นมาเยอะแล้วอะนะมาเล่น GULF ดีกว่า
ใช่ครับ
นะราคาเป้าหมายก็ 59.5 ครับผม